สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนกับผมปืน ที เอช คลิปนี้จะมาแนะนำบิวนักธนูอีกบิวหนึ่งอัปเดตจากบิวที่แล้วนะครับ บิวนี้จะเป็น บิวที่ใช้ฟาร์ม ใช้ฟาร์มและใช้ยิงบอสไปด้วย ก็คือถ้าหยิบเซตนี้มาใส่ปุ๊บไม่ต้องเปลี่ยนเซตอีกแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูครับว่ามันเป็นยังไง เป็นไงครับ นี่คือประสิทธิภาพในการฟาร์ม ต่อไปประสิทธิภาพในการตีบอสครับ ไปดูตีบอสกัน มันเกือบแล้วมันเกือบแล้วมันเกือบนี่ละมันเกือบแล้วนิดเดียว <laughs> ฟังหอกฟังหอกไหม ฟิว มาแล้วมาแล้ว มาเออ ตายตายไปแล้วเออ เออ โอเค นั่นคือประสิทธิภาพในการตีบอส นักธนูสายนี้ผมจะเน้น dot สองตัวก็คือธนูไฟนะครับ ธนูไฟจะได้ burn นี่ครับ นี่คือลิงก์ที่ผมใช้ ตรงนี้อาจจะงงหน่อยนะ ถ้าไม่อยากให้งง เดี๋ยวผมจะเอาเอาที่ไม่ใช้ออกนะครับ ตอนนี้ อ่ะ ที่ผมไม่ได้ใช้เอาออกไปก่อน โอเค นี่ครับ ผมใช้ตามนี้ อย่างแรกนะ กลิ้ง กลิ้ง ก็คือเกิดกลิ้งตรงนี้ ผมก็จะเอา ตัวนี้จำนวนครั้งการใช้มาเสริม ก็จะให้กลิ้งได้เพิ่มอีกหนึ่งครั้งนะครับ จากสองเป็นสาม ตัวนี้ฝนลูกธนูก็ติดไว้ครับ เอาไว้ ยิงลงมา เอาไว้แบบเคลียร์ลงมา ไฮไลท์หลักๆจะเป็นตัวนี้ครับ ธนูประจำก็คือลูกธนูติดไฟ ตัวนี้ห้าลิงก์เหมือนเดิมครับ คลิปที่แล้วก็ห้าลิงก์ ก็ เป็นโจมตีฉับไวนะครับ เพิ่มความเสียหายการโจมตี อันนี้แต่ว่าเปลี่ยนเป็นนะ ผมอัพเป็น rune magic ครับ ตัวนี้ความเสียหายเปลวไฟเพิ่มเติมอัพเป็น magic ด้วย โจมตีฉับไว แล้วก็ยิงหลายนัดก็อัพเป็น magic ครับยิงหลายนัดเวลาอัพเป็น magic นี้ แต่เดิมเนี่ยเวลามันจะให้เรายิง projectile สอง สองเม็ดใช่ไหมแล้วก็แต่ว่ามันจะลดความเสียหาย projectile ลง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ พอเราอัพมากขึ้นมันก็เหลือ สิบเปอร์เซ็นต์ พอทำเป็น magic ปุ๊บจะได้ส่วนนี้มาเพิ่มครับก็กลายเป็นว่า เวลาเราเพิ่มลิงก์ให้ธนูเพิ่มขึ้นเนี่ยธนูผมเพิ่มขึ้นเป็นห้าดอกแต่ก่อนมันจะเบาลงนิดนึงตอนนี้ก็จะไม่เบาลงแล้วครับแถมก็จะแรงขึ้นด้วยส่วนตัวนี้ลิงก์ตามมา skill พิษเมื่อกี้ก็จะเป็นดอกไม้ไฟพิษครับ ดอกไม้ไฟพิษเนี่ยมันเป็นสายพิษสายพิษต้องการลิงก์ที่เป็นสีเขียวครับ เราจะต้องทำสีเขียวให้ได้เยอะที่สุดอันนี้ผมได้สี่ สี่ลิงก์มาก็ทำเป็นเขียวสี่ลิงก์ครับตัวนี้ก็จะเป็นพิษรุนแรงความเสียหายพิษเพิ่มเติม ตัวนี้ความเร่งความเร็ว projectile อ่า อันเนี้ยมันมีมันมีทางเลือกนะอ่าถ้าเกิดว่าคุณเอาสมมุตินะเอาอันนี้ออกอ่าเอาความเร็ว projectile ออกครับแล้วก็เอายิงหลายนัดเข้ามา ฮึบเข้ามาแทนอย่างนี้ อ่าเดี๋ยวผมเอายิงหลายนัดเข้ามา แบบนี้นะครับอ่ะ แล้วก็เดี๋ยวไปฟาร์มอีกนิดนึงอ่ะให้ดูนะครับ ถ้าเกิดว่าชอบอ่าถ้าเกิดว่าชอบชอบยิงกระจายแบบกระจายเว่อร์ๆไปเลย เนี่ยครับ มันจะ มันจะครอบคลุมครอบคลุมกว้างมากอ่ะถ้าเกิดว่ายิงสุดถ้าเกิดว่าเรายิงสุดฉากนี่ก็คือ มันจะไปเกือบสุดฉากครับซึ่งบางท่านก็นะครับบางท่านก็ทำแบบนี้ ตัวนี้คือแล้วแต่ชอบนะครับตัวนี้คือแล้วแต่ชอบแต่ว่า ผมก็ยังก้ำกึ่งอยู่ว่าเอ๊ะจะเอาไม่เอาดีก็เลยเปลี่ยนเป็น projectile ครับก็คือให้พิษมันพุ่งไปไวๆให้พิษมันพุ่งไปไวๆปุ๊บปุ๊บเร็วๆ แต่ถ้าใครชอบกระจายก็ตรงนี้แต่ว่ามันจะมีอ่าพิษอีกอันนึงถ้าผมหาได้ผมก็คงไม่เอาเล่นความเร็ว projectile เดี๋ยวผมจะพาไปดูมันอยู่ในเพื่อนของผม ต้องต้อง craft นะแต่ตัวนี้ต้อง craft มา เดี๋ยวผมดูท่านนี้อ่าท่านนี้ท่านนี้ เพิ่มโมนี้นี่ตัวนี้มันหายากอยู่นะครับในพวกเนี้ย นี่นี่นี่เจาะเจาะเกราะพิษอ่าเจาะเกราะพิษอันนี้ก็ก็ดีนะครับก็ดีถ้าถ้าเกิดจะจะใช้นะครับ หรือถ้าเกิดใครได้ลิงก์ลิงก์อ่ะใครได้เป็นลิงก์ฟ้าหาลิงก์ฟ้าไม่ได้อ่ะอ่า นี่ครับตัวนี้ตัวนี้ก็ดีความเสียหายต่อเนื่องขยายความเสียหายต่อเนื่อง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ โอเค ทีนี้ มาดู Zodiac นะมาดูมาดูแต้ม Zodiac แต้ม Zodiac ผม ด้วยความที่ใช้เวทด้วยดังนั้นหวังว่องไวกับไหวพริบก็จะต้องไปตามเพราะว่าไอตัว ตัวตัวเนี้ยเนี่ยยิ่งอัพเลเวลเยอะมันก็ต้องใช้ไหวพริบเยอะเห็นไหมครับว่ามันต้องการไหวพริบถึงเก้าสิบเจ็ดผมก็อัพไปตามที่มันต้องการ ส่วนแต้ม Zodiac นะครับตัวนี้จะ เน้นนะ อันนี้คือผมพิสูจน์มาแล้วว่ามันแรงกว่าจริงๆ มันแรงกว่าจริงๆ เล่นแบบนี้ครับ ตัวตัว Zodiac หลัก ผมจะอธิบายไม่เยอะ เดี๋ยวผมจะไปเน้นเน้น Zodiac ที่แปลกๆนะ อย่าง Zodiac ที่หนึ่งก็จะเป็นตัวนี้ อันนี้ก็ปกตินะครับ Zodiac สองตัวนี้ปกติครับ คือเราจะไม่ไปกายภาพนะ เราจะไปความเสียหายธาตุ Zodiac สามแบบนี้ครับ แต่จะไปสายบนก็ได้นะครับ ถ้าใครจะเอาพลังชีวิต Zodiac ที่สี่ตัวนี้ผมเอาเจ็ดตัว Zodiac ที่ห้าตัวนี้ครับเจ็ด Zodiac ที่หกตัวนี้ห้าเส้นตรงตัวนี้พอความเร็วโจมตี ใครจะวิ่งใครจะไม่เอาความเร็วโจมตีวิ่งสายล่างก็ได้นะครับ Critical Zodiac ที่หกอันนี้พอเอาหลบหลีก ถ้าเกิดตัวนี้นี่ผมมีแผนว่าถ้าเกิดผมยังไม่มีอะไรที่เกี่ยวกับ damage ผมจะไล่สายนี้ไปนะ ไปจนเต็มอ่ะเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเนี่ยผมจะเอาหมดเลย ต่อไป Zodiac พิเศษ ปกติแล้วนะครับ ปกติแล้วเนี่ย เราจะเล่นที่นี่ครับ ค้อน อ่า แล้วก็ใส่ตัวนี้ใส่เจ็ดแต้ม เราจะเป็นแต้มตัวนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าอ่ะทีเนี้ยหกเจ็ดบางคนก็เอาตัวนี้ครับหกเจ็ดอ่ะบางคนก็ตัวนี้ครับหกเจ็ดมันจะเป็นอย่างนี้ แล้วสายสายค้อนเนี่ยมันจะมีสายที่ลึกเข้าไปอีกนะครับ มันจะมันจะเปิดให้เฉพาะคนที่ใช้ค้อนเจ็ดแต้ม ด้วยการที่มันจะมาสายนี้ต่อครับ นี่ แล้วนักธนูก็จะมาเก็บตัวนี้ต่อ ตัวนี้ได้เจ็ดแต้มครับหนึ่งสองสามนะครับ แล้วก็สี่ห้าอ่าทีนี้เอ่อหกเจ็ดเนี่ยบางทีก็จะเป็นหกเจ็ดหรืออาจจะไปหกเจ็ดนะครับ หรืออาจจะไปหกเจ็ดแล้วแต่นะ แต่ว่าสายเนี้ยผมอัพมาละ ผมอัพมาแล้วแล้วก็ไป test ดี พี เอส กับหุ่นฟางนะครับ มันแพ้สายนี้อยู่ประมาณนิดนึงอ่ะ แพ้กันอยู่ประมาณอ่าห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือสายนี้ครับ ก็คือไปเล่นเวทอ่ะดูเจ็ดเวทคือเอาตรงนี้ครับ ไล่มาผมเอาเอฟเฟกต์พลังเร่งความเร็วก่อน แล้วก็มาที่ครอบงำอ่ะแล้วก็ไปที่เจาะเกาะธาตุครับ ตัวนี้กับตรงนี้ แล้วก็สายสายต่อเนื่องที่มันเปิดให้เมื่อใส่เจ็ดแต้ม ตัวนี้ครับ สุญญากาศ เก็บความเสียหายธาตุพุ่งไปความเสียหายธาตุ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ แล้วก็ไปที่จำนวนครั้งลูกโซ่จำนวนครั้งลูกโซ่เพื่อนๆอาจจะงงว่าหมายถึงอะไร ผม test มาแล้วจำนวนครั้งลูกโซ่ก็คือจำนวนการชิ่งครับ ชิ่ง แต่ว่ามันให้แค่ชิ่งเดียว มันให้แค่ชิ่งเดียวนะอ่าโดยพื้นฐานเนี่ยนักเวทเขาใช้อย่างเช่น ถ้าเขาใช้โซ่สายฟ้า โซ่สายฟ้าเนี่ยปกติมันจะสามชิ่ง พออัพเป็น magic มันจะได้ห้าชิ่ง ทีนี้ถ้าเกิดว่าเอาจำนวนครั้งลูกโซ่บวกหนึ่งไปเนี่ยพวกโซ่สายฟ้าจะกลายเป็นหกชิ่งครับ ธนู ธนูของผมใช้เป็นธนูยิง ธนูไฟยิงกระจายห้านัด ไอ้ธนูดอกตรงกลางนั่นแหละครับ มันชิ่งได้ มันจะ มันก็ มันก็ยิงออกไปห้านัดอ่ะแล้วมันก็จะมีนัดหนึ่งอ่ะที่มันแอบชิ่ง <laughs> เออมันมันจะ ปิ้งไปโดนตัวอื่นนะครับก็จะเป็นตัวนี้ไป แล้วก็ แต้มต่อมาก็ผมมาเอฟเฟกต์เฉียบแหลมครับเก็บเอฟเฟกต์เฉียบแหลมเป็นค่า critical ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ความเสี่ยง critical ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้ก็เก็บไปแต่ว่า พออีกสองแต้มเนี่ย ผมก็จะมานั่งดูว่าเฮ้ยความรู้มันคืออะไรความรู้มันคือตรงนี้นะครับไล่คาถาไล่เนี่ยไม่เกี่ยวเรา อย่างรู้สร้างเกราะก็ไม่เกี่ยวกับเราครับดังนั้นก็ไม่จำเป็นต้องไปแต่ว่าสุดท้ายแล้วเราต้องไปเจ็ดแต้มเพื่อไปสายต่อไปนะครับ ดังนั้น ที่ผมเล็งๆไว้ก็คือความเสียหายต่อเนื่องครับสิบห้าเนี่ยความเสียหายต่อเนื่องสิบห้ากับแปดตัวนี้ที่เล็งไว้นะเนี่ย หรือหรืออีกตัวหนึ่งก็คือไปสายหลบนะครับไปความเร็วของฟูคุณเรา skill เคลื่อนย้ายตัวนี้กับตรงนี้ ตรงนี้ยังไม่ได้ลองใส่ดูเพราะแต้มผมยังไม่ถึงแต่ผมคาดว่ากลิ้งผมตอนนี้มันสามกลิ้งอยู่ถ้าใส่แล้วมันเป็นสี่กลิ้งผมก็จะไปสายนี้แต่ถ้าใส่แล้วมันไม่เป็นสี่กลิ้งเหมือนกับว่าเขาสงวนไว้ให้ใช้ใช้กับว้าวหรือเปล่าผมก็จะไปสายนี้แทนครับหนึ่ง สองตัวนี้อ่ะ นี่แหละครับก็ตามนี้ส่วนของสวมใส่นะครับของสวมใส่ ก็ มันจะมี ถ้าเราเน้นถ้าเน้นได้นะครับถ้าเน้นได้เราจะเน้นของที่เขียนว่าตัวนี้ครับ ความเสียหาย ความเสียหายของการโจมตีอ่าแล้วก็ความเสียหายเปลวเพลิง ของผมเนี่ยมันมี รูลิงของผมมันเป็นสายพิษก็จริงแต่ยังไงผมก็เน้นเพลิงเป็นหลัก ผมก็จะเน้นความเสียหายเพลิงความเสียหายโจมตีถ้ามันเป็นไปได้นะครับถ้ามันเป็นไปได้ในการในการสุ่มมันจะออกมา ส่วนมือรอง มือรองก็เนี่ยพอเอาความเสียหายธาตุครับ เราเน้นความเสียหายธาตุความเสียหายเปลวเพลิงความเสียหายธาตุความเสียหายเปลวเพลิงแต่ว่า ถ้าเกิดเอ่อแล้วก็นี้ด้วยความเสียหายแก่ศัตรูที่ติดสถานปกติด้วยสามตัวนี้เพราะว่ายังไงเวลาเรายิงแล้วเนี่ยศัตรูถ้ามันไม่ติดเพลิงมันก็ต้องติดปิดติดพิษ แล้วเราจะทำ damage ได้เพิ่มขึ้นจากศัตรูที่ติดสถานผิดปกติครับ ไหล่หัวไหล่ก็มีนะครับหัวไหล่ก็มีความเสียหายเปลวเพลิงเนี่ยแล้วก็ แต่ว่าถ้าเกิด เราเน้นโจมตีมากไปถ้าพลังป้องกันธาตุเราต่ำ ก็เสียวๆอยู่เหมือนกันครับในระหว่างวิ่งใน map เนี่ยเจ็บเหมือนกันแล้วก็โดนบอสตีก็เจ็บมากด้วยตรงเนี้ยต้องระวังด้วยนะครับยังไงก็ balance balance ให้มันดี เรียบร้อยนะครับสำหรับนักธนูสายนี้คือยิงมันมาก ผมคือผมทราบอยู่แล้วแหละว่า meta พิษเนี่ยมันคือที่สุดละผมก็ลองลองคือผมรู้อยู่แล้วว่าถ้าถ้าทำเนี่ยแม่งต้องดีแน่ๆแต่พยายามอยากลองเล่นสายอื่นดูนะครับแล้วก็สุดท้ายคือผมลองหลายๆสายละแล้วกลับมาลองสายนี้ก็คือสายนี้คือผมว่าที่สุดแล้วล่ะตอนนี้ เมื่อเราต่อต้านไม่ได้นะครับ เราต้องเข้าร่วมแล้วตอนนี้สายพิษ อ่ะงั้นก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันนะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์พบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณมากครับสวัสดีครับ